สวัสดีครับร้านก่อนนะครับร้านยงรังสิตคลองหนึ่งครับตัวนี้เป็นสินค้าใหม่ล่าสุดเลยนะครับของเดือนนี้ของผู้หญิงนะครับ All Star Mary Jane นะครับสลิปนะครับถ้าอ่านผิดขอโทษด้วยนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นพื้นบางนะครับ มีสายเหมือนสายเข็มขัดนะครับตัวนี้จะเป็นยางยืดนะครับยางยืดแล้วก็สายปรับได้ด้วยนะครับเหมือนเข็มขัดเลยนะครับ เจาะรูเพิ่มนะครับปรับสายได้นะครับ ตัวนี้ก็พื้นบาง soft ถอดได้นะครับ soft สีขาวนะครับ โฟมสีฟ้านะครับตัวนี้ ก็ใหม่ล่าสุดเลยนะครับมี2สีนะมีขาวกับดำนะครับราคานะครับประมาณนี้เลย ก็สนใจทักมาได้เลยนะครับโลโก้นะครับปั๊มข้างหลังจะเป็นตัวนูนนะครับ ตัวอักษรจะเป็นนูนขึ้นมานะครับสีดำนะครับตัวนี้พื้นบางนะครับ23เซน24เซน 25.5 เซนนะครับหรือประมาณ36ประมาณนี้นะครับถึง40นะครับก็ฝากด้วยนะครับร้านกรนะครับ ขายแต่ของแท้มือหนึ่งเท่านั้นสวัสดีครับ